ท่านผู้ชมครับ วันนี้ ชายเหนือ Channel โดยพี่หนาน จะนำท่านผู้ชมมาพบกับการแยก ต้นชวนชมเล็กๆนะครับใส่กระถางเพื่อขยาย ต่อไปนะครับเป็นชวนชมพันธุ์ เพชรมงกุฎนะครับ เพชรมงกุฎ เป็นชมที่เพาะเมล็ดนะครับ นี่ครับชวนชมที่ผมจะเพาะวันนี้นะครับ เป็นเพชรมงกุฎนะครับเพาะเมล็ด สวยครับอวบน้ำพอดีกำลังอวบ ต้นใหญ่นะครับรากยาว อันนี้เพาะได้หลายเดือนแล้วนะครับ วันนี้มีโอกาสจะนำลงถุงเพาะ เพื่อจะ อนุบาลให้โตขึ้นต่อไปนะครับ ยังไงวิธีการเพาะยังไง ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ มี จะใช้ถุงดำก็ได้ถุงดำนะครับ ใช้ถุงดำก็ได้นะครับ นี่ถุงดำเก่าๆที่ที่หนานได้เก็บไว้นะครับ จากการปลูกอันอื่นหรือจะใช้นะครับ กระถางขนาดนี้ก็ได้นะครับเล็กๆนะครับ นี่ก็ได้ แล้วก็มีต้น ชวนชมแค่นี้นะครับไม่มีอะไรมากมาย ส่วนดินนั้นพี่หนานก็ได้ผสมดินนะครับผสมดินไปใน ในกระบะนะครับในกระบะ นี่ครับ นี่คือดินนะครับดินที่พี่หนานผสมไว้นะครับ มี ดินที่ซื้อตามร้านทั่วไปนะครับร้านทั่วไป แล้วก็มาผสมกับ ขี้วัวนะครับมูลวัว แกลบ แล้วก็ใบก้ามปูนะครับ นี่ส่วนผสมง่ายๆนะครับไม่มีอะไรมากมาย แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน นะครับ แล้วก็ใส่ดินนะครับท่านผู้ชมใส่ดินลงไป แล้วก็เอาชวนชมเล็กๆที่เราเตรียมไว้นะใส่ นะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกถุงหนึ่งนะครับ นี่ถุงที่ที่เตรียมไว้เมื่อครับถุงเก่านะครับผมไม่ทิ้งนะครับพี่หนานไม่ทิ้งเสียดายมันนะครับก็เอาดินใส่นะครับ เอาดินใส่ ใส่พอประมาณนะครับสักครึ่งถุงค่อนๆถุงนะครับ นะครับ แล้วก็เอา ชวนชมที่เราเตรียมไว้นะครับ ไม่ต้องตัดรากนะครับเพราะรากมันยังอ่อนอยู่ ยังมันยังไม่เยอะไม่ต้องแต่งราก นะครับแล้วก็ใช้มือนะครับนิ้วนิ้วโป้งมือนะกดลงไปกดลงไปนะครับ กดให้เป็นรูนะครับให้เป็นรู นี่ครับเป็นรูครับเพื่อได้ เอาชวนชมใส่ลงไปนะครับเป็นรู นะครับ ก็ ใส่ลงไปครับ เราตักดินใส่ นะครับ ใส่รอบๆแล้วก็ประคองต้นให้มันตั้งดีๆนะครับไม่ให้มันเอียง เวลามันโตมันจะได้สวยนะครับ แล้วก็จับกระแทกนิดหนึ่งครับเพื่อให้ดินมันแน่นนะครับ นี่ครับ แล้วค่อยเติมดินลงไปเรื่อยนะครับ แค่นี้เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมเรียบร้อย เราก็ได้ชวนชมที่เรา เอาไป เพาะ ไปเลี้ยงให้มันโตขึ้นต่อไปนะครับ มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งของคนที่เกษียณแล้วอยู่กับบ้านนะครับไม่มีอะไรทำ ก็หัดเลี้ยง ไม้ดอกไม้ประดับต่างๆ เพื่อความสุข เพื่อเป็นการไม่เครียดนะครับ เรียบร้อยนะครับเราก็ไปไว้ในร่มหรือแดดรำไร รดน้ำตอนแรกรดน้ำให้เยอะหน่อยนะครับให้มันชุ่มแล้วน้ำไหลจากก้นถุงไปเลยนะครับ แล้วก็ไว้อีกสักแล้วก็มันดูนะครับว่า มันแห้งอย่างถ้าแห้งนะครับแล้วก็ค่อยลดลดน้อยๆนะครับไม่ต้องลดเยอะเพราะไม้พวกนี้เป็นไม้อวบน้ำนะครับ ไม้ที่ไม่ต้องการน้ำมาก ถ้าต้องถ้าเราลดเยอะเดี๋ยวรากมันเน่านะครับมันจะตาย นะครับเสียดาย อันนี้เป็นพันธุ์ มงกุฎเพชรนะครับพี่หนานซื้อที่บึงแก่นนคร หลายปีแล้วนะครับต้นแม่พันธุ์นะครับของสวน ชายเชิงเทรานะครับต้อยแปดริ้วนะครับของสวนต้อยแปดริ้วนานแล้วนะครับ เกือบห้าหกปีแล้วเพิ่งได้ลูกรุ่นที่สองครับเป็นลูกรุ่นที่สอง เพาะเมล็ดนะครับสวยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับกดติดตาม กดถูกใจกดแชร์ให้กับพี่หนานด้วยนะครับ เพื่อว่าเป็นกำลังใจให้กับพี่หนานจะได้ นำสาระความรู้ต่างๆมา เสนอให้ท่านผู้ชม ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้พี่หนานต้องขอขอบอกขอบใจ นะครับท่านผู้ชมพี่พ้น้องที่ติดตามจนจบนะครับ ก็ก่อนจากไปนะครับก็ให้ทุกท่านโชคดี นะครับมีความสุขร่ำร่ำรวยๆนะครับสุขภาพแข็งแรงสำหรับวันนี้สวัสดีครับ